สตรีมเมอร์คุยเลยอ่ะกลับมากับสตรีมเมอร์คุยไรอ่ะ
สตรีมเมอร์คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะ
กับทาง ALTF4 ของพวกเรานะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อที่ผมนะครับ Adkong นะฮะแล้วก็วันนี้
เอ็มครับฟุยเอ็มครับ
เรามีหัวข้อมาคุยกันแบบน่ารักน่ารักอีกแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อของเราก็คือรักแบบไม่กาชาว่ะเอ็ม
อือหือ รักแบบไม่กาชามันเป็นยังไงครับพี่ก้อง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาให้หัวข้อนี้มาพี่ก็งงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะแบบว่าเอาเรื่องของความรักสมัยนี้เนี่ย
อ่า อืม
มาเขาเรียกว่าไง เอามาดูซิว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าหมายถึงว่าในยุคที่มันแบบว่าจากสมัยก่อนโอ้โหพูดแล้วดูแก่ชิบหายเลย
อืม ที่แบบไม่มีโซเชียลใช่ไหมพี่
ไม่มีโซเชียลแล้วแบบว่าเมื่อก่อนเรา
อ๋อ
เวลาเราจะจีบใครจะคุยอะไรกับใคร
อืม
มันก็จะต้องแบบเฮ้ยไม่ได้แบบเหมือนทุกวันนี้ทักแชทไปได้เลยหรือว่าแบบผ่านแอปหาคู่หรืออะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีนะ
อืม อ่า
มันก็คือแบบเฮ้ยชอบคนนี้ว่ะต้องไปเดินไปขอเบอร์นะ
เดินเข้าไปขอเบอร์เข้าไปทักเข้าไปจีบก่อน
ต้องเข้าไปจีบก่อนไปรู้จักแล้วขอเบอร์เขามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรืออะไรนะแบบเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไร MSN อะไรเงี้ย
ไอเอสโอ้โหผมก็ทันพี่
ทันมายังทันอยู่นะ
<laughs> ทันทันครับ
อารมณ์แบบต้องมีแอปอะไรอย่างนั้นนะแล้วแบบว่าแลกกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะนัดคุยกันอะไรแบบนี้ไม่เหมือนในสมัยนี้นะ
อืม ใช่พี่
ซึ่งมันคุยกันได้ตลอดเวลาแน่นอนมันมีความเปลี่ยนแปลงแหละเดี๋ยวเราอยากจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาลองแลกเปลี่ยนกันดูซิว่าเฮ้ยถามเอ็มดีกว่าว่า เนี่ยในช่วงที่ผ่านๆมาในการที่จะแบบเฮ้ยเข้าไป จีบใครสักคนนึง ทำไมต้องยิ้มอย่างนั้นนะแล้วเราอ่ะคือ
<laughs> มันจะเขินนะพี่เรื่องแบบนี้
มันมีอะไรที่เราไม่ได้ใช่ไหม
แม่มันก็มีนะแต่ว่าโหผมไม่ได้แบบช่ำชองเหมือนพี่ก้องไงพี่ก้องแบบมีคู่ครองมาอย่างยาวนานพี่ก้องก็แบบจะชิวๆหน่อย
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนชอบคิดว่าการมีคู่ครองไปแล้วเนี่ยเป็นผู้ช่ำชองการมีคู่ครองแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณ ไม่มีประสบการณ์อะไรเยอะเลยนะหมายถึงว่าก็คือคุณมีคนที่คุณชอบ
เอาเหรอ อ๋อ
พอคุณ เลือกว่าโอเคคนนี้คือคนที่ใช่คุณอยู่กับเขามาเขาโอเคกับคุณคุณโอเคกับเขาคุณก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวถูกไหมแล้วมันก็อยู่มานานแล้วเนี่ยถามว่าเรามีประสบการณ์แบบเฮ้ยเคยคุยกับคนนั้นคนนี้ไหม
อืมอืม ว่า อืม
ก็เราก็ไม่ได้ ไปมีอะไรอย่างนี้ถูกป่ะ
อ่า
แล้วเนี่ยคือกลายเป็นว่า คนที่ ไม่ค่อยมีปัญหาหรือว่าไม่ค่อยได้มีประสบการณ์เรื่องความรัก คือคนที่เรียกได้ว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเรา try เดียวแล้วเราจบอะหมายถึงว่าเรา
อืมอืมอืม
คบคนหนึ่งแล้วเราจบตรงนั้น
ก็เหมือนแบบเล่นเกมรอบเดียวจบไม่ได้แบบว่าไปทำอะไรซ้ำๆจนเกิดประสบการณ์เยอะๆประมาณนั้นนะพี่
เออ ประมาณนั้นเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ย มันไม่ work ว่ะ
อืม
ต้องก็เลิกลากันไปคบคนใหม่มันก็กลายเป็นแทนที่เราจะดูมีประสบการณ์เยอะแต่กลายเป็นเราจริงๆเราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะ
โอเค อ่าอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดเออ
ว่าแบบว่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีแฟนแล้วแบบโอ้โหคนนี้แม่งแบบคบแล้วแต่งงานเลยเฮ้ยว่าต้องมีประสบการณ์เยอะเขาเชี่ยวชาญเรื่องความรักแน่ๆเอ้ยเปล่าเลยนะกลายเป็นว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วยซ้ำแล้วเราต้องถามเอ็มนี่แหละ
ไม่ใช่ว่าแบบ อืม อ๋อ อ่ะ
ว่าเราเป็นยังไงบ้างชีวิตความรักของเราเราผ่านอะไรมาบ้างมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปไหมในช่วงที่แบบว่าเฮ้ยในช่วงที่เราเติบโตมาเราได้คบคนนั้นคนนี้ได้คุยอะไรอย่างเงี้ย
วนมาที่ผม โอ้ อืม ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมสมัยก่อนมันก็อืก็อย่างที่พี่ก้องบอกอะเนาะมันก็ต้องเข้าไปคุยเข้าไปจีบมันก็จะ มีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นได้ยากกว่าสมัยนี้สมัยก่อนก็คือไม่มีความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เลยเพราะว่ากล้าๆกลัวๆ
อืม
แต่สมัยนี้คือมันมีทั้งโหโซเชียลเยอะแยะมากมายไปหมดอะเนาะเราก็ เจอใครเราไม่กล้าทักแบบต่อหน้าเราก็ไปทักแบบในเฟซอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยสำหรับผมแหละ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าหลงตัวเองอะไรประมาณนั้นมันก็ต้องมีกันบ้างทุกคนใช่ไหมเรื่องของความรักเออก็ถ้าถามว่าความรักในสมัยนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมผมว่ามันเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็เกิดขึ้นง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะพี่
อ่า อืม
เพราะว่าเราคิดจะทักใครอ่ะการพิมพ์มันง่ายมากกว่าการเจอหรือว่าการพูดต่อหน้าอีกอ่ะอืม
อืม แล้วเราเอาเป็นว่าตอนนี้ช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรัก happy ดีหรือกำลังอยู่ในช่วงคุยหรือยังไง
อ่าถ้า อืม ถ้าในช่วงนี้ก็มีแฟนพี่ก็
อืม
happy ดีแต่ก็ เพิ่งจะกี่เดือนเองก็ตั้งแต่ประมาณต้นปี
ตอนต้นปี
<laughs> แล้วก็เป็นรักครั้งใหม่แต่ว่าโอ้โหที่ผ่านมามันก็มีผิดหวังบ้างมีทำเขาผิดหวังบ้างเลยครับเป็นธรรมดาพี่ก้อง
อืม อ่า เนอะความรักอะนะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคน
ใช่ครับ ใช่ใช่
ซึ่งบางทีมันก็
บางทีเราไม่รู้ว่าเออ
ลงตัวบางทีก็ไม่
ใช่ <laughs> บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันแบบสมบูรณ์แบบนะพี่ไม่ว่าจะเป็นสมัยนู้นหรือว่าสมัยนี้
<laughs> อืม อืม
อืม
ส่วนของพี่นี่ก็ ต้องบอกว่า ถ้าใครฟัง EP ที่แล้ว
อืมอืมอืม
ตอนมากับเจแนนก็จะรู้ว่าผมนี่ก็เรียกได้ว่าแต่งงานมานานแล้วนะฮะแล้วก็ลูกก็โตแล้ว
อืม แต่ผมสารภาพผมไม่ได้ดู
<laughs> เออ เออ
<laughs> โอเค
อ่ะ EP นั้นก็คืออ่ะงั้นเล่าให้เอ็มฟังก็คือพี่ก็คบกับแฟนพี่ตั้งแต่เรียนมปลาย
ครับ อืมตั้งแต่มปลาย
ก็คือแบบม.4 ม.5 อะไรอย่างเงี้ยคบกันมาก็เรียกได้ว่าคบกันมาก็คือคบก็จนแต่งงานเลย
โอ้
ก็เรียนจบทำงานเสร็จแต่งงานแต่งงานเสร็จแล้วก็เนี่ยลูกตรงนี้ก็สองคน คนโตเนี่ยก็ปีนี้8 ขวบแล้ว
อ่า
คนเล็กนี่ประมาณ4-5 ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่กันมาต้องบอกว่าเหมือนอยู่กับแฟนมาครึ่งชีวิตเรียกได้ว่ามันเหมือนกับว่าพัฒนาจากความเป็นแฟนเหมือนเป็น
อืม
เหมือน partner คู่ร่วมชีวิตอะไรประมาณนั้นมากกว่านะความสัมพันธ์มันจะดูไม่ใช่เหมือนแบบสมัยแรกๆที่เรามองว่าเฮ้ยเป็นแฟนเป็นความ
อืมอืม
puppy love กุ๊กกิ๊กมันดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แบบเหมือนเขาเป็นครึ่งหนึ่งของเรา
อืมครับ
มันเป็น feeling ประมาณนั้นมากกว่าสำหรับพี่ณตอนนี้นะ
ใช่
แต่ว่าอย่างสตรีมเมอร์อย่างพวกเราเนี่ย จะว่าไปก็ เราคุยกับคนเยอะนะ แล้วก็เวลาเราเล่นเกมก็จะมีคนมาคุยกับเราเยอะเลยหัวข้อหนึ่งที่
โหเราก็ใช่ ใช่ครับ
คนเข้ามาถามบ่อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละว่าแบบ
ทำไมผมต้องกุ้มกิ่มด้วยเนี่ย <laughs> เอาโอเค
เออ เอ้ยมีแฟนหรือยังแบบมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ พอคนเขาเข้ามาดูสตรีมเมอร์เนี่ยเขาก็อยากจะรู้จักกับเรามากขึ้น
อืม
อยากรู้ว่าเอ้ยเรา ชอบผู้หญิงแบบไหนหรือว่า ชอบผู้ชายแบบไหน
โอ้
<laughs> มี taste แบบไหนต้องบอกว่า
อ๋อ
ก็ เขาก็อยากจะรู้ไงว่าสตรีมเมอร์คนนี้มี taste แบบไหน
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าพอรู้แล้วเนี่ย บางทีก็มีคนมาปรึกษา ถามเอ็มดีกว่ามีน้องๆแบบว่ามาปรึกษาบ้างไหม
อืม โหถ้าเรื่องความรักเหรอพี่ส่วนมากผมจะถามคนดูมากกว่า <laughs> ผมจะชอบไปพูดแบบตัดพ้อชีวิตเมื่อก่อนนะแบบเออ
เหรอ อ่า
ต้องยอมรับว่าแต่ก่อนผมก็มีแบบชอบพูดแบบชอบเล่าชีวิตตัวเองในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเผลอไปตัดพ้อไง
อืม เออ
เออแบบว่าเรื่องความรักเรื่องชีวิตเรื่องประสบการณ์อะไรบ้างแต่ไม่ค่อยม
แล้วมันเป็นยังไงแล้วไปีตัดพ้อแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็แบบมีคนแบบทักมาแบบปลอบใจ
อ่า
<laughs> แต่ไม่มีสาวๆนะมีแต่ผู้ชายทักมาปลอบใจ
โอ้
เออก็แบบเออ
อารมณ์เขาเข้าใจเราไง
ใช่เข้าใจเรา
แบบประมาณว่าเออเฮ้ยเจอมาเหมือนกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าประมาณนั้นอืมเขาก็ไม่อยากให้เราแบบว่าเฮ้ยเจอความรักที่แบบไม่สมหวังแล้วเราก็ท้อกับชีวิตอะไรเงี้ยเขามาให้กำลังใจประมาณนั้นพี่ก้อง
อืม เราคิดว่า ถ้าสมมติว่าโอเคเรา มองว่าเอ้ยเวลามีคนมา ให้คำปรึกษาเราแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วเคยมีคนแบบว่ามาปรึกษาเราไหมแบบว่าใน stream เนี่ย แบบเขาท้อแท้กับชีวิตอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเขาไปเจอเรื่องไม่ดีมาแล้วเขามาพิมพ์แบบว่าเฮ้ยถามความเห็นเราอย่างนี้มีไหมคือของพี่นี่มีเหมือนกันนะ
อ๋อ โห มีเยอะมากพี่ก้อง
มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มียกตัวอย่างไหมแบบพี่จริงๆเรื่องนี้พี่ก็มองว่าพี่ก็แชร์ให้ฟังได้บางส่วนเพราะว่าบางทีก็มีน้องๆพิมพ์มาเหมือนกันแบบว่าแบบเพิ่งเจอปัญหาสดๆอะ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเขาก็เคยนั่งดูพวกเราเล่นเกมเนอะเหมือนกับเป็นพื้นที่ผ่อนคลาย
อืมใช่ เหมือนเราเป็นเพื่อนของเขา
เพื่อนเขาคนนึง
อ่าใช่
แล้วเขาก็มาปรึกษาใน stream เลยบางทีก็ไม่ใช่แค่เรานะแต่คนดูคนอื่นอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับให้คำปรึกษาด้วยว่าเฮ้ยเนี่ย
อ่าแชทคนอื่นก็แบบ
ใช้คนอื่นก็ช่วยกัน
แท็กช่วยกันตอบอะไรอย่างนี้
ของเอ็มมีไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ ก็มีนะพี่แต่ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยแหละครับเรื่องความรักเหมือนกันเลยแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอกหักว่าผมต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโหแต่ว่าตอนที่ผมเล่นอะผมก็จะแบบไม่ทันได้อ่านนะบางทีเราก็ไม่ทันอ่านพอเขาพิมพ์มาอย่างเงี้ยบางทีช่องแชทเขาก็แบบช่วยกันตอบไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า เออ
<laughs> ผมก็ไม่ทันได้ ให้ความเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อธิบายหรือว่าให้คำปรึกษาเขาแบบชัดเจนเพราะว่ามีแชทคอยตอบไปหมดแล้วอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืมของพี่นี่คล้ายๆกันพอมีคนมาปรึกษาเนี่ยแชทก็จะน่ารักนะเขาก็จะช่วยให้กำลังใจกัน
อืม อืม ใช่ครับ
แล้วบางทีเราก็ไม่เชิงว่าเหมือนไปให้คำแนะนำหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกพวกเรื่องความรักหรืออะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนเนอะ
ใช่ครับ
แต่เราก็จะพยายามให้กำลังใจมากกว่าว่าบางทีมันเจอปัญหามันเจออะไรมามันก็แค่อยากจะมีคนรับฟังหรือว่ามีคนที่อยากจะ
ให้เราระบาย
พูดอะไร ให้เขาระบายเป็นที่ระบายให้เขาซึ่งมีเยอะมากนะที่บางทีแบบเหมือนกับทะเลาะกันมาจนแบบเลิกลา
สักหน่อยหนึ่ง อืม
แล้วก็ มาคุยกับเราแล้วก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่แย่สำหรับเขามาก
อ๋อใช่
แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมาเลย
อืมเฮ้ยอันนี้ผมก็เคยมีนะแบบพอเขาเป็นแบบเนี้ยปุ๊บแล้วเขาก็มาพิมพ์พอเราไปคุยกับเขาเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้กลายเป็นวันที่ดีขึ้นสำหรับเขาได้แบบมีเพื่อนอะไรประมาณนั้นพี่อืม
ทะเลาะกันอย่างงู้นอย่างนี้ มีไหม อืม คล้ายๆกันเนอะมันเหมือนกับว่ามันไม่เชิงว่ามาปรึกษาหรอกเนอะสตรีมเมอร์จะไม่ค่อยได้รับคำปรึกษาแต่ว่ามันเหมือนเราเป็นพื้นที่ที่เขามารับชมอะไรบางอย่างที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
entertainment
ใช่ฮะ
เป็นความบันเทิงของเขาเป็นพื้นที่ที่เขาคอยมาพักผ่อน
อืม
ซึ่ง เราก็เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
เป็นเพื่อนเล่นเกม
ที่เขาอยากจะเวลามีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็อยากจะมาปรึกษาอยากจะมาระบายให้ฟัง
ใช่แม้แต่ความรัก
บางทีก็มาถึงพวกเราเหมือนกัน
<laughs>
จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะนี่ดีคุยกับตากล้องดีกว่าคือเราจะสังเกตว่าบางทีชอบถามสตรีมเมอร์กันไงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมีคนมาปรึกษาเรื่องความรักแล้วสตรีมเมอร์จะไปคุยไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันไม่ค่อยนะแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นประมาณเนี้ยว่าเรา
อ่า อืม
เป็นที่พักพิงของเขาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกไม่ดีแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าดีขึ้นได้
ใช่ใช่ อ่า
โน่
สุดยอด
ต่อไปมีเขาถามว่าเนี่ยคำว่าจีบเนี่ยเวลาไปจีบเนี่ยไม่ใช่จีบมือขนมจีบหรืออะไรแต่เป็นการจีบสาวเนี่ย
อืม อ่ะ
มัน ยังทำได้จริงอยู่ปะ
จีบสาวเหรอ ผมว่ามันก็ได้ทุกยุคนะพี่อื
แต่มุกมันเปลี่ยนไปไหม
ม มุกมันเหรอผมว่ามันขึ้นอยู่กับ
เนี่ยคุณเพิ่งสดๆเลยเพราะว่าคุณเพิ่งมีแฟนเนี่ยแล้วคุณเพิ่งจีบสาวมาเนี่ยคุณต้องเล่าให้ผมฟังได้แล้วว่า
บุคคลมากกว่า แย่แล้ว
สมัยก่อน นู้นกับตอนนี้เนี่ยในการเริ่มคุยเริ่มคบเนี่ย มันมีความแตกต่างอะไรกันแล้วมันเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ย มันยากกว่าสมัยก่อนๆที่เราแบบเฮ้ยเหมือนโทรไปคุยผ่านแอปแชทหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าสมัยนี้มันเป็นยังไงเนี่ยอะไรแบบเอาคร่าวๆก็ได้ไม่ต้องลงรายละเอียดถึงขั้นที่แบบว่า
อืม
ที่บอกไม่ได้18บวกอะไรเงี้ยเอาไปแค่แบบว่าอะไรที่แชร์กันได้
อ่าที่แชร์กันได้ใช่ไหม
คิดว่ามันต่างไปอะไรมีอะไรบ้าง
อืผมว่าสมัยนี้ เอาเป็นแบบโซเชียลแพลตฟอร์มเดียวกันละกัน
อ่ะ
ก่อนละกันก็น่าจะเป็น Facebook เหรอเนาะอย่างแรกผมว่าทุกคนก็คงจะต้อง
อืม
ทำกันหมดแหละก็คือถ้าเราแบบชอบใครหรือว่าเห็นใครใน feed หรือว่าแบบเพื่อนที่แนะนำแบบหน้าคุ้นๆแล้วก็อาจจะแบบเข้าไปดู อาจจะเป็นแบบเพื่อนเก่าหรือคนเคยรู้จักอะไรประมาณนี้หรือแบบถ้าเราไม่รู้จักใครเลยนะเราเห็นตาม
อืม
feed เรา สนใจแล้วก็คงจะเข้าไปส่องก่อนไปกดไลค์ก่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะมันเหมือนเป็นสัญญาณอะพี่ก้องแบบสมมติว่าเรากดหัวใจไปปั๊บเขากดมาอันแน่
อืม อ่า
อันแน่อันแน่มีใจหรือเปล่านะ
มัน feeling เหมือน Tinder ที่แบบปัดตรงกันป่ะค
<laughs> ประมาณนั้น
ล้ายๆอะไรแบบนั้นเนอะ
พอมีหัวใจหนึ่งสอง
มันคือสัญญาณการส่งสัญญาณ
ใช่ พอเขาส่งมาปุ๊บเราลองกดไปอีกรูปหนึ่งดิเขากดมาอีกเปล่าอ้าวกดมาอีกชัดแล้ว
อ่า เอ้ย มันมีประเด็นไว้อ๋อเดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้กันเหรอเอ้ยจริงป่ะ
<laughs> อะไรประเด็น ผมว่า
ไปส่องแล้วลองไปกดแล้วถ้าเกิดเขามีตอบเราแปลว่า
อืม
มีโอกาสถูกป่ะ เฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ยฟังดูแล้วเราแบบเหมือนตกยุคมากเลยอ๋อมันต้องอย่างนี้นี่เองเป็นการเช็คเรตติ้งอย่างหนึ่งมั้งก็เถอะ
<laughs> อาทิตย์นี้ อีกเลเวลหนึ่งพี่ไอ
อีกเลเวลหนึ่ง มาเลยพี่อยากได้หลายเลเวลคนดูก็อยากฟังอ่ะมีกี่เลเวล
ตายแล้วดูแย่จัง อ่า IG มันจะเป็นแบบว่าส่วนตัวใช่ไหมพี่ทีเนี้ยพอเราส่องเขาแล้วกดไลค์ไปแล้วแต่เรายังไม่กล้าที่จะแบบทักคุย
อ่ะ ส่วนตัว อ่ะ
ในเฟซใช่ไหม พอเรากดจนเราแบบเราเก็บทรงแล้วเราลองนิ่งๆดูดิเขาจะมาสนใจเราไหม
อ๋อนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้เลยเออนิ่งไว้เออ
อ่าละ นิ่งนิ่งไว้เออพอเขาไม่สนปุ๊บทีนี้ลองอีกวิธีหนึ่งลองติดตามเขาในอีกโซเชียลหรือว่าอีกช่องทางลองแบบติดตามในไอจี
อืม
พอเราติดตามเขาเขากดติดตามกลับหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณแล้วพี่
อ๋อ
อ่าประมาณนี้
ถ้าฟอกลับแปลว่า
ครับมีสิทธิ์มีสัญญาณ
มีสิทธิ์อ๋อ
<laughs> ทีนี้
ฉันสนใจเธอเธอก็มีนิดๆกับฉันเหมือนกันแต่เขายังเก็บทรงอยู่เหมือนกัน
ใช่แต่เราจะทักไปเลยมันก็จะยังไงอยู่ผมว่ามันต้องหาเรื่องนะเราต้องไปดู
อ่า
story เขาเขาเศร้าอยู่หรือเปล่าเขาไปเที่ยวที่ไหนเราก็เอาเรื่องพวกนั้นอะลองทักดูประมาณนั้นนะพี่
อ่า ในเรื่องของการเริ่มต้นการสนทนาดูเหมือนจะยังเป็นอะไรที่คล้ายๆเดิมแต่ว่าวิธีการหาข้อมูลเนี่ยมันแตกต่างไปจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราอาจจะต้องไปถามไปแบบเฮ้ยไปตะล่อมตะล่อมถามคนรู้จักเขาถามเพื่อนเขาว่าเออเขาชอบอะไรสนใจอะไรอยู่แล้วเราก็แบบว่าเหมือนไปหาข้อมูลมาแล้วเตรียมตัวมาก่อน
ใช่ใช่
เวลาเราไปคุยกับเขาเราจะได้แบบมีเรื่องคุยแต่ตอนนี้มันก็
อืม
ยังดีที่ว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยบางทีก็จะมีการลงรูปส่วนตัวมี story มีอะไรต่างๆที่ทำให้เราสามารถ รู้จักเขาได้ง่ายขึ้นก่อนที่จะเข้าไปคุยอะเนาะ
รู้จักเขาได้ง่าย ใช่ครับเอา
อ๋อ
ว่าดูแบบเฮ้ยเขาตรงท้ายหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้แต่ผมว่ามันก็ยังมีความแบบ
อืม อืม
ความรู้สึกสมัยก่อนเข้ามาเกี่ยวอยู่นะเพราะว่าบางครั้งเราไปร่วมงานเราเจอเขาในงานอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่กล้าทักเขาเราก็เลยแบบ ไปตามดูว่าเฮ้ยคนนี้คือใครในโลกโซเชียลนี้อะไรเงี้ยเออประมาณนั้นพี่อืม
อ่าอ่าอ่า มีแบบว่าแบบของพิเศษพิเศษแนะนำเพิ่มไหม
หัวข้อต่อไปดีกว่า
<laughs> โถเอ้ย นึกว่ามีของแถมอ่ะมาถึงหัวข้อหลักของเราคำว่ารักแบบไม่กาชาเนี่ยคือ
ครับ
รักเนี่ยมันมีทั้งเจอ
ทางดีและไม่ดี
ดีและไม่ดีเนาะ
อ่า
แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางครั้งเนี่ยในตอนเริ่มต้นมันสวยหรู แต่พอมันเดิมดำเนินไปเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือบางครั้งมันไม่ดีก็ได้ซึ่งบางทีมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอย่างที่บอกไปมันอาจจะเกิดจากใครคนหนึ่งหรือมันอาจจะเกิดจากคนทั้งคู่ก็ได้
อืมอืม อืม ใช่ครับ
คิดว่าการที่ความรักเนี่ย มันจะไปแบบออกมาดีไม่ดีเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วคิดว่าทำอะไรให้มันไม่ออกมาแย่ได้ไหม
อืม ผมว่ามันยากมากๆเลยนะพี่ก้องบางครั้งเราแบบวางแผนมาดีมากว่าแบบเราเป็นคนที่ตรงท้ายเขาหรือ เราคิดว่าเราเนี่ยทำแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบทำให้เขาอึดอัดหรือมันไม่ดีในสายตาเขาก็ได้เออมันก็ค่อนข้างยากนะพี่เพราะว่า บางทีเราเลือกความรักครั้งนี้เราลงทุนไปอ่ะไม่ใช่ว่าเราเหมือนไปหมุนกาชานะเราก็เหมือนเราเป็นกาชาเหมือนกันสำหรับเขาเหมือนกันว่าเราแบบเออจะตรงไทยเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม พูดยากนะพี่การที่จะทำให้แบบมันดีหรือว่า ออกมาแย่อะไรประมาณเนี้ยมันยากมากๆเลยไม่รู้จะพูดยังไง
อืม เนอะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะมองว่าการที่คุยกันนานๆค่อยๆใช้เวลา
อืม
ค่อยๆคบไปค่อยๆเพิ่มระดับความสัมพันธ์ไป
อืม
สมัยก่อนคนจะชอบพูดอย่างนั้นนะเพื่อให้รู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจจริงๆว่าคนนี้คือคนที่ใช่
อ่า
แต่ในยุคนี้มันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ไม่เหมือนเดิม ซึ่งพี่มองว่าด้วยความที่ว่าทุกวันนี้คนเรามันรู้จักกันง่ายขึ้น แล้วมันก็มีอะไรที่จะมาเบี่ยงเบนให้เรา แบบวอกแวกหรือว่าเอ้ย
อืม อืมอืม
ไปเจอสิ่งที่ชอบกว่า
อ๋อ
ใช่ไหมสังเกตว่ายุคนี้เนี่ยมาพอคนมารู้จักกันได้ง่ายขึ้นมันเริ่มต้นคุยกันได้ง่ายขึ้นสิ่งที่มันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยก็คือ พอมันเริ่มมีปัญหาเนี่ยบางที ที่ผมรู้สึกนะ
เรามีตัวเลือกมากขึ้นเส้นทางมากขึ้น
ที่พี่รู้สึก คือคนรู้สึกว่าคนมีตัวเลือกมากขึ้น
อืม
พอคนมีตัวเลือกมากขึ้นเนี่ยก็จะไม่พยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์เท่าที่ควร
อืม
รู้สึกว่าพอมันเริ่มไม่ work ปุ๊บเนี่ยแทนที่จะพยายาม work out ดูก่อนแต่ก็จะมองว่าโอเคไม่ได้ละไปใหม่ไปใหม่เลยดีกว่าอันนี้คือที่สัมผัสได้นะอันนี้จากที่แบบบางทีแบบมีเพื่อนมาคุยมีเพื่อนมาปรึกษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณว่าเพราะว่าเขามองว่าเขาไม่อยากเสียเวลา
อืม
อยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยพอไม่โอเคเพื่อนจะมาที่สิ่งที่เพื่อนมันจะมาปรึกษามันมักจะเป็นคำว่า
อืม
ทำยังไงดีวะเพื่อให้กลับไป ดีเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่า พอมันไม่ดีปุ๊บ เฮ้ยไปเลยดีกว่าปะวะ เออคนใหม่เลยดีปะวะ เนี่ยหลังๆมันจะ
มันง่ายขึ้นใช่ไหมพี่เออ
รู้สึกว่าเหมือนว่าทุกคนพยายามที่แบบว่าถ้าไม่ใช่แล้วไม่อยากเสียเวลา
อืม
เอ็มคิดว่ามันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ไหมหรือว่า เราก็ยังพยายามอยู่ที่จะรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาวไว้
ผมว่ามันก็มีส่วน ที่ทำให้ ความรักสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเหมือนอย่างที่พี่ก้องบอกนะแต่ผมว่าก็ส่วนหนึ่งก็ยังมีคนที่แบบ หนักแน่นแล้วก็เชื่อ ในความรักอยู่ว่าแบบควรที่จะรักษาไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามอะนะพี่เออเพราะว่าสุดท้าย เออมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของแต่ละคนมากกว่า <laughs> อืมเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะพี่ถ้าคนจะเลิกผมว่ายังไงยังไงก็เลิก
ก็เริ่มเหมือนกัน
ก็เลิกเหมือนกันพี่
อืม
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมว่าน่าจะประมาณนี้
อืม อืม
<laughs> โอเค
แล้วก็พี่ว่าเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนไปแน่นอนคือด้วยความที่มันมีออนไลน์เพิ่มเข้ามา
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนมันออฟไลน์หมดเนาะ
ใช่ครับ
ออนไลน์คือออนไลน์คือ call เลยคือโทรเลย หรือว่าอย่างมากก็คือแอปแชทแต่ตอนนี้เนี่ยมือถือทุกเครื่องสามารถแบบติดต่อกันได้แบบง่ายดายมากไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
อืม
คิดว่าการเริ่มคุยกับสาวเนี่ยออนไลน์กับออฟไลน์อันไหนยากกว่าสมมติว่าเราไปเดินเจอคนหนึ่งสวยเนี่ย หรือว่าถูกใจเราเนี่ย กับการที่เราไปอย่างที่คุณบอกอ่ะคุณไปส่องเขาเนี่ยแล้วคุณไปกดเช็คเรตติ้งกันเนี่ย
แย่แล้ว <laughs> อ่ะ
กับแบบว่าเจอปุ๊บเนี่ยแล้วแบบคุณคิดว่าคนนี้คุณสนใจเนี่ย การที่จะแบบว่าคุณจะทักเข้าไปแล้วไปแบบว่าไปดูโซเชียลเขาแล้วไป ใช้วิธีการ ที่คุณเชี่ยวชาญก่อน <laughs> หรือการที่แบบว่าเจอปุ๊บเฮ้ย คนนี้ใครอ่ะแล้วแบบเดินเข้าไปทักเพื่อทำความรู้จักเนี่ย
อืมอืม
คุณว่าแบบไหนมันยากกว่า
ผมว่า แบบออฟไลน์ยากกว่าแต่ความสัมพันธ์อะผมว่ามันน่าจะดูจริงใจมากกว่าแล้วก็ เอ่อ มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะแล้วแต่มุมมองเนาะบางคนอาจจะมองว่าการที่การทักแบบออฟไลน์นะพี่สมมุติว่าผมไม่รู้จักพี่ผมเดินเข้าไปคุยเฮ้ยขอเบอร์หน่อยดิจีบหน่อยได้ป่าไปส่งอะไปไหนเนี่ยบางครั้งอะเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ย
อืม อืม
น่ากลัวเออ
ใช่ตอนนี้กูกลัวละ
<laughs> ใช่
<laughs> อ่า
เขาอาจจะแบบกลัวก็ได้แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยมาทักหรือว่าแบบเป็นใครเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเออถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ
อืม
อืมันก็อาจจะดูไม่น่ากลัวขนาดนี้แต่ด้วย
เพราะมันเป็นดูเป็นเรื่องปกติแต่กลายเป็นว่าการมีโซเชียลทำให้รู้สึกว่าเอ้ยก็มีวิธีการแบบนี้อยู่ทำไมถึงต้อง
ใช่พี่
เข้ามาปะหน้ากันคุยกันตรงๆอย่างนี้มันจะดูเหมือนกับ
อ่า
aggressive หรือว่าดูเขาเรียกว่าไงดูตรงเกินไปประมาณนั้นไหมแบบรู้สึกว่ามันชัดเกินไปหน่อย
ใช่ ใช่ อืม ใช่มันก็ต้องดูหน้าด้วยแต่ถ้าหน้าอย่างผมเนี่ยคงจะไปทักออฟไลน์ใครไม่ได้
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะ
<laughs> อะหยอกเล่น
เอ้ยเราก็หล่อน่ารักขนาดนี้
อ่า
อ่ะสำหรับพี่นะพี่มองว่าออนไลน์อ่ะ มันรู้สึกว่าคิดเหมือนเอ็มเลยคือมันไม่ดูตรงจนเกินไป
อืม
แล้วมันก็ เหมือนทำให้รู้สึกว่าต่างฝ่ายมีโอกาสในการจะวางตัววางเชิง มันไม่ stun เกินอ่ะเพราะว่าการเข้าไปโป๊ะเลยบางทีมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ อืมอืมอืม
ออฟไลน์แล้วก็จะไปบอกให้เขารู้เลยอ่ะ ตรงเกินไป มันก็
มันเจตนามันชัดเจนเนาะพี่
เออมันก็เขาอาจจะกลัวเราหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะมองว่ามันใช่หรอแล้วบางทีเราอาจจะได้การตอบสนองที่เขาประมวลผลก็ไม่ทันเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้จะ
อ่า
ยังไงดีเพราะเขาก็ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับเรา
อืม
บางทีเราอาจจะได้การตอบสนองที่มันอาจจะแย่กว่าที่ควรจะเป็นทั้งที่ความจริงเราอาจจะมีโอกาสในการที่จะทักออนไลน์ไปคุยกันก่อนหรือว่าค่อยๆทำความรู้จักกันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก่อนเพื่อที่จะทำให้
อืม
รู้สึกว่าไม่เขินกันตอนที่จะต้องคุยกันจริงๆอ่ะ
อ่าใช่ ดังนั้นสมัยนี้ผมก็คิดว่าออนไลน์ดีกว่านะ
อืม
ออนไลน์อย่างน้อยก็แบบให้เราได้รู้ตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนว่าเป็นใครมาจากไหน
อืมก็จริง
ใช่ครับ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยกันไปแล้วสำหรับหัวข้อรักแบบไม่กาชานะครับเรามาพูดคุยเหมือนแลกเปลี่ยนอัปเดตกันว่าเรามีมุมมองยังไงที่เปลี่ยนแปลงไปกับความรักในยุคสมัยใหม่
ใช่ครับ
นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะฮะวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็น่าจะลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้ากับพวกเราลา ALTF4 กับสตรีมเมอร์ คุยอะไรอ่ะ
คุยอะไรอ่ะ